หนูมีอะไรให้สัมภาษณ์ละครเหรอคะละครจบไปแล้วนะ
อ่ะเอาเรื่องละคร feedback กับเบลอ่ะมึงละครมึงอ่ะ
อ่ะ อ้าวนึกว่าจะไม่เอาละอ่ะ feedback แก้วลืมคอนิดนึงดีมาก
ก็ดีค่ะตอนจบเหมือนที่หนูว่าได้ยินข่าวว่าเหมือนละครแบบเรตติ้งเนาะอะไรเงี้ยตอนจบแบบ2.7อะไรอย่างเงี้ยค่ะเออก็คือก็ดีดีอ่ะดีเลยแหละ
อ่า อ่า อ่ามันดูภูมิใจกันไหนเพราะเรื่องนี้ทำงานหนักเวอร์กิน
ใช่ค่ะภูมิใจเพราะว่าเป็นเหมือนแบบละครเรื่องแรกกับทางช่องวันด้วยแล้วก็ช่องวันก็ให้โอกาสเราอย่างเงี้ยค่ะก็ผู้ใหญ่ก็ให้บทที่แบบ
อ่ะไม่รอที่ไปไม่รอที่ไป
เป็นบทที่เราแบบว่าไม่เคยเล่นมาก่อนคือบทฝาแฝดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เธอทำอะไรกันเธอซุบซิบอะไรสักอย่างว่า
เออซุบซิบเนี่ย
ไม่ต้องทิมหน้าแล้วอะ
อ๋อ
ถ้าอยู่ช่องวันอะไม่ต้องทิม
อะไร
หลาย
หน้าแล้ว
ทำไมก่อน
อ๋อให้กินถือเลยไหมคะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
หลายคนก็แซวว่าแบบว่าเหมือนแบบเรื่องเนี้ยเป็นเหมือนแบบทางไฟเขียวที่แบบเป็นเรื่องต่อไปที่แบบเออ
เออ ผู้ใหญ่ปลื้ม
ต่อ
อ๋อ
มันเป็นเรื่องใบเบิกทางว่า
เออใบเบิกทาง
ประสบความสำเร็จปังแล้ว
อ่า
คือจริงๆเหมือนเรื่องนี้เราก็เหมือนคุยกันก่อนหน้านั้นแล้วค่ะแล้วก็เหมือนแบบก็จะบอกว่าอะไรก็เหมือนผู้ใหญ่ก็คือเราแบบ
อืม
เราอยู่เราเพิ่งมาเป็นฟรีแลนซ์เนาะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนดูผลงานเราก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม
จริงๆก็ขอบคุณที่ผู้ใหญ่เอ็นดูแล้วก็ให้บทที่ดีเราแล้วเราก็แบบตั้งใจทำให้เต็มที่อะค่ะ
อืม
เขายื่นบทเรื่องใหม่ให้ยังไง
มีค่ะก็จริงๆมีกับที่วันนี้กินมาแสดงความยินดีกับพี่เตอร์เนี่ยกินมีอีกเรื่องหนึ่งอยู่แล้วที่เล่นกับพี่เตอร์กระเช้าสีดาของพี่ชอตค่ะ
อ่า อ่า เออ เออ
อ่าใช่กับพี่นุ่นน่ะนะ
ใช่ค่ะ
อ่า
ใช่ใช่ที่เล่นกับพี่นุ่นค่ะใช่ค่ะ
อันนี้ผู้ใหญ่มีทาบทามไหมครับว่าแบบมันดีขนาดนี้แม่
เออชวนเข้าสังกัด
มา
เป็น
เลย
เซ็นสัญญา
เออ
อ๋อไม่ยังไม่ได้ยังไม่มีเรื่องนี้นะคะแต่ว่า
เลย
อ่า
สำหรับใจกินเนี่ยคือกินอยากเป็นฟรีแลนซ์มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่าก็เรียกว่าเป็นปีที่ดีเนาะ
ใช่ ก็ดีนะคะดีใช่คือเราอะรักอาชีพนี้เราก็เหมือนแบบอยากจะทำงานตรงอาชีพนี้ให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยค่ะแล้วยิ่งผู้ใหญ่ให้โอกาสไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนก็ตามเงี้ยเราก็อยากทำออกมาให้เต็มที่ให้ดีแล้วก็เหมือนแบบถ่ายทอดสิ่งที่เราแบบว่าเออมี
งานปัง อืม
skill ทางด้านการแสดงให้มันดีขึ้นแล้วก็พัฒนาเรื่องการแสดงด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอ่ะพูดเรื่องมา
อ่ะมีถาม
อ่ะกิน ถามเรื่องที่เราไปออกรายการ แฉ
อ๋อ
อ่า
อืม
แล้ว
เรื่องหนี้สิน50
อ๋อ
ล้าน
ค่ะค่ะ <laughs> คือจริง
เอ อตกใจ
อืมพิงว่ามันก็พิงก็คนคนหนึ่งเนาะก็เหมือนพวกพี่อะไรเงี้ยเราก็แบบมีชีวิตที่แบบว่าเราก็จะมีชีวิตเหมือนแบบเบื้องหลังของเราอะไรเงี้ยค่ะก็เราก็จะมีหนี้สินมีภาระที่ต้องรับผิดชอบอยู่แล้วแต่ว่าเพียงแค่แบบเหมือนคนจะรู้หรือเปล่าอะไรเงี้ยคือก่อนที่จะไปออกรายการแฉเนี่ยกินมีออกรายการของเกลือวันเดอร์ก่อนของทางช่องวันเพื่อโปรโมทละครด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนแบบ
อืม อืม
คือเขาเหมือนแบบเขามีหัวข้อขึ้นมาว่าเออชีวิตจริงกับชีวิตในละครนะมันก็ของแก้วกับชีวิตจริงของกรีนมันก็ไม่ได้ต่างกันนะก็ลำบากเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเหมือนได้มีโอกาสเล่าเรื่องอะไรเงี้ยเกี่ยวกับครอบครัวซึ่งแบบก็ไม่ค่อยได้พูดถึงเท่าไรอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างเรื่องหนี้สินเองเราแบบเพิ่งทราบหรือว่า ทราบมานานแล้วเออ
มีมาตั้งนานแล้วค่ะใช่มีมาตั้งนานแล้วเราก็แบบ ก็ช่วยกันในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเหมือนวันที่คุณพ่อเสียอะไรเงี้ยค่ะ ก็มีมากกว่าเดิมอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อนข้างจะแบบหนักเพราะว่าเหมือน พอคุณพ่อเสียไปก็ไม่ได้มีคนช่วยอะค่ะเหมือนเราก็ต้องเหมือนแบบมันก็เคว้งเนาะก็ต้องแบบลูกๆก็ต้องช่วยกันเองหลานๆก็ต้องช่วยกันอะไรเงี้ย
อืม อืม
เขาอาจจะแปลกใจว่ากินเป็นนักแสดงมาหลายปีแล้วถ้าทำไมมีหนี้สินอะไรขนาดนี้
ค่ะ ใช่ค่ะคือมันแล้วแต่คนเนาะพี่คือหนูแบบไม่ได้เกิดแบบคือหนูไม่ได้ร่ำรวยมาตั้งแต่แรกถ้ารู้อะเนาะชีวิตหนูคือหนูก็เป็นเด็ก AF ที่แบบเด็ก AF อะเด็ก
อา
อ่า
ประกวดอะก็แค่เข้ามาประกวดแล้วก็
อ่า
บ้านคือเราไม่ได้เป็นแบบโอ้โฮบ้านยากจนหรือว่าร่ำรวยขนาดนั้นเราก็แบบพอมีพอกินอะไรเงี้ยเราก็คือจริงๆเป็นคนประหยัดตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วเนี่ยเราก็แบบไม่ได้แบบ
อืม อืม
ติดแบบพวกของหรูต่างๆอะไรเงี้ยค่ะถ้าคนรู้จากชีวิตของกรีนอะไรเงี้ยซึ่ง เราอะมันก็ เราก็เพราะเราอะเป็นแบบนี้อยู่แล้วแล้วบวกกับว่าเรามีหนี้สินที่มีมาอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เพียงแค่คนแบบไม่รู้เบื้องลึกของเราเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
คนอาจจะตกใจ
กินอย่างตัว
นี่ นี่ตรงนี้เป็นของคุณพ่อเลยไหมหรือว่าเป็น
เออ
จริงๆก็ตามที่ให้ข้อมูลในรายการเลย
อืม
อืม
ค่ะใช่ค่ะ
อย่าง
อืม
เป็นหนี้นอกระบบทั้งหมดเลยเหรอคะนอกระบบทั้งหมด
ตัวเลขมันค่อนข้าง
ไม่ไม่ค่ะคือมันมีหลายๆหลายๆส่วนรวมๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็คุณพ่อเนาะพ่อของเราเราก็ต้องรับผิดชอบ
อย่างตัวเลขมันค่อนข้างสูงเราคุยกับพี่น้องยังไงว่ามันต้องใช้หมดในกี่ปีหรือยังไงเพราะมันตั้ง50
อืม
ล้าน
คือมันตัวเลขมันไม่ได้ถึงขนาด50 ล้านแบบพาดหัวข่าวขนาดนั้นนะคะคือไม่ได้ขนาดนั้นเงี้ยแต่ว่ามัน8หลัก
อ๋อ
เออมัน8หลักแหละมันประมาณ8หลักอะไรเงี้ยค่ะซึ่งถ้าถามว่าสำหรับบางคนอาจจะมองว่าเอ้ยมันไม่เยอะหรอกแต่สำหรับกรีนอะ
เยอะพี่ว่าเยอะ
เยอะมาก
เออ
เยอะมาก
<laughs> ใช่เออแต่สำหรับกรีนอะ
พี่ว่าเยอะป่ะลูก
แปดหลักสิบเป็น10
เออ
ล้าน
ใช่คือมันเยอะนะคือมันเยอะมากๆแล้วซึ่งแบบคนอาจจะมองว่าอุ๊ยคุณเล่นละครมาตั้งหลายปีทำไมคุณถึงไม่มีเงินมาจุนเจือตรงนี้
เออ
อา
คือจะบอกว่าเหมือนแบบ เล่นละครอะเราก็มีมันก็มี rate ของเขาซึ่งกินก็ทุกๆครั้งที่กินได้เงินละครมาไม่ได้หมายความว่ากินต้องเอาเงินทั้งหมดมาลงกับหนี้ทั้งหมดเพราะว่าหนี้มันเยอะกว่า
อ่า
รายได้ที่กินมีซึ่งพี่ๆก็รู้ว่าละครเรื่องหนึ่งอย่างเงี้ยรับดาราก็เยอะใช่ไหมคะเราไม่ได้รับได้ทีแบบปีละ10เรื่องก็ไม่ใช่อย่างนั้นอะไรเงี้ยซึ่งแบบเราก็ต้องทำงานเหมือน
อ่าฮะ อืมอืม
balance กับ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรพัฒนาเกี่ยวกับการแสดงของเราด้วยถ้าเรารับเยอะขนาดนั้นเนี่ยการแสดงเราก็จะไม่ดีมันก็ส่งผลต่องานเราในอนาคตอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นกินไม่ได้มีแค่
อืม อืม
เอาเงินทั้งหมดอนาคตอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นกินไม่ได้มีแค่
อืม
เอาเงินทั้งหมดลงในเรื่องหนี้สินเราก็ต้องดูแลครอบครัวดูแลคุณแม่มีภาระเรื่องของเราส่วนตัวเราก็ต้องดูแลตัวเองด้วยเลยค่ะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องแบ่งไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
อืม
ก็คือยังมีรายจ่ายในด้านอื่น
มันก็เลยแบบ ใช่ค่ะคือรายจ่ายด้านอื่นเราก็มีอยู่แล้วซึ่งเราแบ่งไว้แล้วแหละแต่คราวนี้พอมีหนี้สินเข้ามาซึ่งจริงๆอะมีมาตั้งนานแล้วเราก็แบ่งเรา
อืม
ก็เหมือนแบบผ่อนมาตลอดดูแลมาตลอดเนี่ยค่ะแต่ว่ามันไม่ได้หมดง่ายๆเพราะด้วยความที่มัน8หลักเนาะ
อืม เออ
ๆถ้าถามในฐานะที่เรานอกจากเราเป็นลูกเรามันหนักเกินไปไหมสำหรับกรีน
ค่ะ คิดว่าไม่มีคำว่าหนักสำหรับลูกหรอกค่ะที่จะแบบ ที่จะตอบแทนพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเราจะหาวิธียังไงที่แบบว่าเออเราสามารถที่จะแบบ
อืม
ตอบแทนตรงนี้เราสามารถทำให้คุณแม่เนาะมีความสุขได้แล้วเขาไม่ต้องกังวลอะไรอย่างเงี้ยกินก็รู้สึกว่าเออเรายิ่งแบบปีเนี้ยถ้าเรามีโอกาสมากทุกๆงานที่กินทำกินเลยอยากทำให้เต็มที่แล้วแบบ
อืม
อยากให้ผลงานออกมาดีมันจะได้ส่งผลต่อเรื่องอื่นๆด้วยเพราะว่า
อืม
<chuckles> เราทำทุกวันนี้ใช่แน่นอนแหละว่าเราทำเพื่อเงินในส่วนหนึ่งแต่ก็ไม่หมายความว่าเราทำโอ้โฮหน้าเงินขนาดนั้นเลยค่ะเราก็อยากทำผลงานออกมาให้ดีด้วยอะค่ะก็เราก็ได้เอาส่วนมันเหมือนเป็นผลพลอยได้มากกว่ารายได้ที่เราได้มาเป็นผลพลอยได้เอามาดูแลจุนเจือครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม เอาไปใช้หนี้อืม อืมซึ่งตอน
กำลังใจ
ตอนนี้ยังเหลืออีกเยอะไหมคะตอนนี้ยังเหลืออีกเยอะไหมคะที่ต้อง
เออใช่ยังเหลือ 8หลักเท่าเดิมไหมกรีน
คือมัน คือจะพูดอะไรดีคือมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังเองอะค่ะมันเป็นเรื่องของอสังหาริมทรัพย์มันเป็นเรื่องของเกี่ยวกับธุรกิจทางใต้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะกินไม่สามารถที่จะแบบว่าอธิบายให้พวกพี่ฟังเป็น
อา
อ่า
ตัวเลขว่าโอ้เท่านี้เหลือเท่าไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเอาเป็นว่ากินอะก็ต้องคือกินก็ต้องจ่ายคือก็ยังต้องจ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ อืม ซึ่งทั้งหมดนี้คือเรารับผิดชอบคนเดียว
ก็จริงๆมีน้องด้วยค่ะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเราแต่ก็จะมีหลานๆอย่างเช่น
อ่า
มีลูกพี่ลูกน้องกินอย่างเฮียแก๊ปอะค่ะที่ก็เป็นนักแสดงเหมือนกันอะไรเงี้ยเขาก็มาช่วยเหมือนกันแต่ว่าเขาก็มีครอบครัวแล้วคือทุกคนน่ะก็มีภาระของตัวเอง
อืม อืม อืม
ก็จะแบ่งมาได้นิดๆหน่อยๆเงี้ยแต่เป็นหลักก็คือเป็นเรากับน้องสาวแต่น้องสาวก็คือบางทีก็ช็อตเหมือนกันอะไรเงี้ยเออเราก็ต้องเหมือนแบบ
อืม
ก็คือต้องประหยัดอะพี่2 ปีที่
เออ
อืม
ผ่านมาก็คือแบบ อะไรที่มันไม่จำเป็นกินตัดทิ้งหมดเลยอะไรเงี้ย
อืม
จริงอย่างช่วงหนักสุด
เออใช่
ช่วงหนักสุดๆมันถึงขนาดไหนของเราอะ
หนักสุดๆเหรอคะเวลาได้ยิน <chuckles> เวลามีแบบได้ยินอะไรกลับแบบ <tsk> เหมือนได้ยินอะไรมาอีกอะไรเงี้ยว่ามีอันนี้อีกนะเพิ่มเข้ามาอะไรเงี้ยก็จะแบบฮะอะไรเงี้ยก็จะแบบนิดหนึ่งแล้วก็แบบ เหนื่อยอะก็จะแบบเหนื่อยนิดหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็พยายามหาทางแก้อะไรอย่างเงี้ยอืม
เราใช้กำลังใจในการ
เออ
ผ่านตรงนี้ยังไงบ้างคะ
อืม คือกินรู้สึกว่าแบบมันมีคนที่น่าจะแบบมีปัญหาเรื่องหนี้สินมากกว่ากินอย่างเช่นกินเคยเห็นอย่างพี่บอยกับพี่เจี๊ยบอย่างเงี้ยค่ะที่เหมือนแบบธุรกิจเขาบังเอิญแบบเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้อย่างเงี้ยเขาเป็นมากกว่ากินอีกอะไรเงี้ยเขายังสามารถทำได้มีวิธีการกินเชื่อว่าของกินยังไม่เท่าเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่
อืม
กินว่าหาทางทำได้อะแล้วครอบครัวกินก็เหมือนช่วยเหลือกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ยังมีกำลัง
กำลังใจหลักๆ
มัน
ใจอยู่
มาจากไหนอืม
ก็ใช่มาจากครอบครัวค่ะ
อืม
อ๋อจะบอกมาจากธันวาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
เออ
คือจริงๆเขาก็รับรู้ปัญหาของกินมาตั้งแต่แบบคุณพ่อตั้งแต่ที่เริ่มคบกัน <chuckles> เดี๋ยวกินพูดให้เลยตั้งแต่ที่เริ่มคบกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็รับรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าคุณพ่อก็เคยคุยกับเขาเรื่องนี้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็ช่วยเหลือมาตลอดอะไรที่เขาช่วยได้เขาก็ช่วยทั้งเป็นเงินอะไรเงี้ยก็เคยช่วยเหมือนกัน
อืม
อืม
เรียกว่ามันช่วงทุกข์มันพิสูจน์ใจหลายๆอย่างนะ
อ่า
ว่าเขา
เออ
กรีน
ไม่ทิ้งเราแน่นอน
ใช่ค่ะเขาไม่ทิ้งเรานะคะแล้วก็ไม่ทิ้งครอบครัวด้วยแล้วก็ คือมันทำให้เห็นว่าเออพอเรามีปัญหาครอบครัวเราคือแบบ เรารวมกันอะเรามา brainstorm กันแล้วมาหาทางแก้ช่วยกันอะไรเงี้ยค่ะคือใครมีอะก็ช่วยใครไม่มีก็อะช่วยเรื่องอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปทำให้เห็นว่าเออครอบครัวเราแบบแน่นแฟ้นกันมากขึ้นมากๆค่ะ
มันก็เลยทำให้กรีนแบบเหมือนทำธุรกิจเยอะเพิ่มขึ้นนะ
อืม
ใช่ค่ะมันเลยทำให้วิธีคิดกินเปลี่ยนอย่างที่กินบอกว่าจากแต่ก่อนเนี่ยกินอาจจะเคยแบบเฮ้ยพ่อแบบส่งเงินมาให้ตลอดแล้วเราก็แบบโอเคใช้แบบไม่ถึงกับฟุ่มเฟือยแต่ว่าเราอยากได้อะไรก็ได้แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วพอเราเริ่มรู้เรื่องหนี้สินต่างๆที่มันมากขึ้นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะบวกกับคุณพ่อเสียก็ยิ่งรู้เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
เลยปรับวิธีคิดตัวเองไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบอะไรที่ไม่จำเป็นอะก็คืออดเปรี้ยวไว้กินหวาน
อืม
คืออดไปก่อนเลยไม่เป็นไรเราไม่ตายหรอกเรายังอยู่ได้เรายังมีแบบคือต่อให้แบบจะต้องแบบอยู่บ้านแล้วไม่ต้องออกคือแบบ
อืม
โควิดเป็นอะไรที่ดีมากๆกินไม่ต้องออกไปใช้เงินน่ะมันดีมากมันเลยทำให้กินแบบเออได้เกิดวิธีคิดใหม่ๆอะไรเงี้ย
เออ
ประหยัด
เราลด
อ่า
บางสิ่งบางอย่างที่ไม่จำเป็นแล้วก็เอาแค่ที่จำเป็นจริงๆแบบจำเป็นจริงๆถึงจะแบบควักเงินออกมาใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมจริงๆไอ้นี่8 หลักแต่กี่ปีมาถึงจะจางๆออกไป ที่เรามองไว้ที่คาดการไว้
คำนวณไหมคำนวณไว้
เออคาดการณ์ว่าเราต้องวางแผน
มันก็ <chuckles> มันมาจากหลายทางเลยค่ะเออก็
เออ
คาดการณ์ไว้ว่าบอกไม่ได้เหมือนกันค่ะแต่ก็คือพยายามจะแบบให้หมดภายในไม่เกินแบบ10ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้มากที่สุดอะไรเงี้ยซึ่งมันต้องไม่กระทบแบบคนอื่นๆหรือกระทบตัวเราด้วยอะไรเงี้ยค่ะเพราะเอาพูดตรงๆว่าเราถึงแม้ว่าเราจะต้องใช้แบบ หนี้สินอะไรเงี้ยเราก็มีความฝันของเราเหมือนกันซึ่งกรีนรู้สึกว่าเออกรีนก็ต้องแบ่งเรื่องงานแล้วก็เรื่องหนี้สินให้มันแบบ balance กันด้วยอะค่ะอืมใช่
แต่มันต้องมีสัญญาชำระหนี้อะไรอย่างงี้ไหมคะกับทางเจ้าหนี้หรือว่าเขาเข้าใจเราเหมือนกัน
มันก็มีค่ะก็คุยกันได้ค่ะคือเราก็มีทนายทางฝั่งครอบครัวเราที่ก็แบบเหมือนเขาก็คุยเรื่องนี้ให้อยู่เหมือนกันค่ะอืมใช่
อืม อืม โอเคไหมโอ้ยสู้ๆนะ
<chuckles> ขอบคุณนะคะ
สู้ๆนะขอบคุณนะคะ
เป็นกำลังใจ